วันนี้มาร่วมปลดล็อกประสบการณ์ใหม่ในการคอสเพลย์แบบหน้าเละนิโตะ vlog หนึ่งวันกับงานเปิดร้านฟิกเกอร์วันแรกที่ Tamashii Spot Bangkok โปรโมชั่นดีๆเพียบเลยดิฉันน่ะจะเป็นโออิรันที่แข็งแกร่งที่สุดให้ดู นี่สวยไหมครับ วันนี้ผมจะไปสำรวจร้านของเล่นฟิกเกอร์ เปิดใหม่เป็นวันแรกนะครับที่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด ชื่อร้านว่าทามาชินะครับ เป็นสาขาใหม่ที่อยู่ใจกลางกรุงเทพ และห้างเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด นี้ก็คือติด บี ที เอส อโศกเลยนะครับ แล้วผมคิดว่าเออผมยังแต่งตัวสวยไม่พอที่จะไปร้านในวันนี้ ผมต้องแต่งเพิ่มอ่ะ ต้องแต่งหน้าเพิ่มอีกนะครับ คิ้วยังไม่สวยพอนะต้องอยู่ เยอะๆนี่ใส่มันเข้าไปขนตา โอเคขนตาเด้งแล้ว <laughs> ใหญ่ๆแดงๆนะ สวยยังครับ แอะอีฉันจะเป็นโอยรันที่สวยที่สุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อืมนิโต Channel ฮ่า ถึงแล้วครับเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด ก็อย่างที่เห็นนะครับ ติด บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที ด้วยสาขาอโศกนะครับ อยู่ใจกลางเมืองเลย ชึบก็เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ ที่ระหว่างทางที่มาเนี่ยไม่มีใครเห็นหน้าสวยๆของผมเลย ยุคนี้มันเป็นยุคโควิดนะครับ ก็ต้องใส่ผ้าปิดปากแบบนี้นะครับ ก็อดเห็นหน้าสวยๆของผมเลย <laughs> จริงๆวันที่ถ่ายคลิปนี้มันก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ถ้าผมจะโกหกอะไรในวันนี้มันก็ไม่ผิดใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วผมเป็นคนซื้อหุ้นห้างนี้ทั้งหมดเองครับ ผมเป็นเจ้าของห้างห้างนี้แหละ จริงแล้ว ผมนึกแต่งตัวแบบนี้มาได้ไงล่ะ คนเป็นเจ้าของห้างทำอะไรก็ได้ โห บันไดเลื่อนสูงมากเลยอะ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ชั้นอะไรเนี่ย เอาขึ้นมาทีชั้นสามเลยเหรอ <laughs> คือร้านทามาชิที่เราจะไปเนี่ยคือเขาอยู่ชั้นสองโซนลอนดอนนะครับ ผมจะเดินลงไปที่ ชั้นสองนะครับโซนลอนดอนนี่ลงมาชั้นสองแล้ว ลงบันไดมาก็จะเจอหน้าร้านทามาชิอย่างนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนว่าตรงนี้เป็นโซนลอนดอนนะครับ ก็จะมีรถเมล์ลอนดอน มีคุณทหารลอนดอนด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับลอนดอนนะครับ เป็นของร้านทามาชิสปอร์ตแบงคอกนะครับ ดูขนาดตัวนะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะ ตรงหน้าร้านเนี่ยผมก็จะขอถอดแมสแป๊บนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไปในร้านเนี่ยผมก็จะใส่แมสเหมือนเดิมเพราะว่าคนในร้านน่าจะเยอะนะครับ นี่เห็นเป็นสองล็อกตรงนี้นะครับ เป็นสองล็อกที่ติดหัวมุมอย่างนี้เลยนะครับ เดินเข้ามาก็เป็นป้าย one street หนึ่ง street นะแถวๆนี้น่าจะมีห้องน้ำโอเคเดี๋ยวผมจะใส่แมสแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปในร้านไปดูชมกันว่ามีของเล่นฟิกเกอร์อะไรกันบ้างเออแบบนี้ก็ปิดบังความสวยของเราหมดเลย เห็นแต่ลูกตาสวยงาม เข้าไปปุ๊บก็เจอภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นหน้าจอข้างหลังเป็น Mobile Suit Gundam ครับโอ้เท่มากมีจออย่างนี้ด้วยเห็นแล้วคืออยากเล่นเกมมากจากหน้าจอครับหันมาทางขวาครับเจอครับเจอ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 เพื่อนผมทันจิโร่เจอดาบนิจิรินด้วยรุ่นที่เขารีวิวกันใน YouTube นะครับเฮ้ยอยากได้อันนี้โซนวางอีดาบนะสาม สี่ ห้า หกเล่มเลยนะครับอ๋อตรงนี้มันเป็นโซนมินินะครับเป็นกันดั้มก็เป็นกันดั้มตัวเล็กๆอะไรเงี้ยพวกหุ่นยนต์ต่างๆก็จะตัวเล็กหมดเลยนะตรงนี้แล้วก็เฮ้ยดอยจูจุสึไกเซ็นมหาเวทผนึกมารนะครับเจอแต่ป้ายไม่เจอของจริงของจริงอยู่ไหนเนี่ยผมเห็นอะไรบางอย่างข้างในครับเป็นตัวละครในจูจุสึไคเซ็นด้วยโนบาระครับ โนบาระ โนบาระเขากำลังรีวิวอยู่เพื่อยังรอเอาอีกแล้วมาวนอยู่แถวนี้อีกแล้วจริงอ่ะแบบอยากเปิดวนอยู่ในห้องอ่ะแบบเนี้ยเนี่ยฟิกเกอร์อยากได้ซื้อครบ สองพัน ได้อันนี้นะครับเป็นออร่าสำหรับใส่ฟิกเกอร์นะครับของทามาชิเองเลยนะครับแล้วก็นี้ซื้อครบ ห้าพัน บาทได้หุ่นยนต์เลยครับหุ่นยนต์เคโรโลนี่มันเป็นเคโรโลนะนี่เห็นไหมสิบโทเคโรโลอ่ะแล้วแบบใส่ mobile suit เข้าไปอ่ะเออแล้วก็สำหรับคนที่รวยๆอย่างผมเนี่ยนะครับก็นี่ครับซื้อครบ หมื่นห้าพัน และ สองหมื่น นี่ครับเป็นทามาชิซูเปอร์กันนะครับแล้วก็นี้โห Star Wars นะครับอยากได้มากอันนี้อันนี้ก็นี่ครับ หนึ่งพัน บาทแต่อย่างเรารวยๆอย่างเราเนี่ยก็น่าจะไม่ได้นะน่าจะได้แบบอันละ สองหมื่น นะเออหนึ่งถึงสามสิบเมษายนนะครับก็รีบๆมากันนะครับเออจะว่าไปตรงนี้เนี่ยโมเดลแบบว่าเป็นซีโร่นะครับฟิกเกอร์ซีโร่นี่คือเป็นฟิกเกอร์ที่แบบว่าเน้นตัวละครที่แบบว่ามีเสน่ห์แบบเหมือนดึงออกมาจากอนิเมะเลยนะครับเป็นแบบสมส่วนเป็นแบบว่าอลังการนะเฮ้ยตัวนู้นมันมันหันหลังอยู่เดี๋ยวผมออกไปหน้าร้านแป๊บนึงออกมาหน้าร้านอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยกล้องชนกล้องชนมันคือมันหันออกมาข้างนอกไงให้ดูแน่เห็นแต่ตูดนะตูดในสโกนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้นะนี่คือข้างหน้านะครับหูน่ารักมากร่างนี้เป็นร่างที่แบบกระโดดกระโดดหลบการฟันของเสาหลักแมลงนะครับชิโนบุอันนี้ก็เป็นกิยูนะครับกับปานวารีอันสุดยอดของเขานะอันนี้ก็เป็นอิโนสุเกะเฮ้ยทำไมปานเท่ยังไงนอกจากจะมีอนิเมะดังอย่างคิมิซึโนะยาบะแล้วก็จูจูสึไคเซ็นก็ยังมีพวกอุลตร้าแมนไอ้มดเอ็กอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับแล้วก็มีไอ้พวกน่ารักพวกนี้ <laughs> น่ารักมาก หุ่นเพียบเลย Freedom Gundam นะครับโอ้โห ปีกแห่งเสรีภาพ ไปเดี๋ยวข้างในเฮ้ยเจอโนบาระพอดีเลยโปรโมทหนังนะครับ <laughs> หนังเห็นเห็นว่าหนังจะเข้าเดือนหกนี้ครับโปรโมทให้ให้ดูหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เออ อ๋อ เราขอโปรโมทโปสเตอร์ก่อนได้ไหม เพราะว่าเขาจะเอาโปสเตอร์เอาโปรโมทหนังอะค่ะ
ครับ
ขึ้นที่ เอ็ม อาร์ ที ไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ที ดิ
อ๋อ
เอ็ม บี เค
เอ็มบีเค
ป้ายใหญ่หน้า เอ็ม บี เค
อ๋อ เอ็ม บี เค
ซึ่งขึ้นในวันนี้นะคะ
วันนี้เลยเหรอครับ
ใช่ไหมขึ้นวันนี้ใช่ไหมป้าย ใช่ขึ้นวันนี้ถึงวันที่เท่าไหร่
โห หน้าไปตำมาก
ขึ้นวันนี้ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ทุกคนสามารถไปถ่ายเล่นได้นะที่หน้า
โอ
เอ็ม บีเคที่จอใหญ่
โอเคครับ
ๆ นะคะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายเล่นดูนะครับวันนี้เลยดีไหม
ไปเลยทำคอนเทนต์
<laughs> ครับขอบคุณนะครับอ่าอยากไปอ่ะแล้วดูสภาพ แต่งอย่างเงี้ยเหรอแต่อย่างนี้เหรอแต่อย่างนี้ไป เอ็ม บี เค เหรอสองห้างในวันเดียวงี้เหรออุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเนี่ยก็มีเยอะนะครับลิขสิทธิ์แท้จากบันไดส่งตรงจากญี่ปุ่นโอ้โหนี่แบบคลาสสิกมากดีมทอยนำเข้าลิขสิทธิ์แท้จากบันไดนะครับผมอันนี้คุณเรนโงคุเสาหลักเพลิงเอ้ย แบบเป็นตอนที่กำลังสู้กับข้างขึ้นนะ แล้วก็อันนี้ก็ทันจิโร่นะครับที่มาพร้อมกับน้องสาวของเขานะครับ นี่ครับกำลังเรียกพลังคุณไสยเงาออกมานะครับ อันนี้ก็โอ้โหดูที่มือดิครับ หมัดเป็นช่วงหรือเปล่า สังเกตว่าข้อต่อขยับได้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถทำท่าทำทางได้ อาจารย์โกโจก็ขยับได้ สามารถเก๊กท่านู่นนี่นั่นได้ เป็นป้ายที่รวบรวมความสุดยอดของวงการอนิเมะช่วงนี้ไว้เลย เอ็นมูน่ารักเกิน นี่ข้างหลังผมนี่เป็นตู้โชว์ของจริงนะจูจูไคเซ็นก่อนเลย เราอาจารย์โกโจหายไปไหนเนวาล่าเมื่อกี้เจอตัวจริงด้วยอ้าน่ารักอันนี้ก็ เป็นพวก เสาหลักต่างๆนะครับ นี่ เสาหลักร้องไห้นะ อันนี้เสาหลักขี้ลืมนะ เสาหลักโวยวาย เสาหลักความรัก <laughs> พูดถูกอยู่ตัวเดียว อันนี้เสาหลักฉูดฉาดนะ ไม่เอา เราจะไม่เรียกเสาหลักแมลงเรียกเสาหลักอะไรดีเสาหลักโมชิโมชิส่วนข้างล่างก็เป็นไอ้พวกน่ารักเหมือนเดิมครับ มีทันจิโร่ มีน้องเนซึโกะ มีอสูรด้วยนะครับ เอาแล้วเซนิสึไปไหนทำไมไม่เอาน้องออกมาโชว์ คือดูได้ทั้งหมดนะ เพราะว่ามีแบบสต็อกไว้นะ ไอ้ในตู้นี้ก็แบบอาจจะเห็นไม่หมดนะทีนี้คือจะให้เห็นให้หมดเลยนะครับ อาจารย์โกโจอยู่ไหนอะหาอาจารย์โกโจไม่เจอ โอเค ตอนนี้ก็รีวิวไปคร่าวๆแล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากมาตาม อยากมาตามก็ซื้อกันได้ ส่วนผมจะไปขอเลือกซื้อโมเดลฟิกเกอร์ทั้งหมดของร้าน แล้วก็ไปเล่นที่ห้องนะครับ <laughs> รวยจัดรวยเกิน อย่าลืมมาตามกันนะ <laughs> ไปไหนต่อดี ไปครับ ไปเดินเล่นในห้างกัน คนเยอะมาก ช่วงนี้เป็นเปิดร้านเดือนแรกนะ วันนี้วันแรกเลย สุดยอด ไปเลเวลหกฮอลลีวูดกันเลย มีตุ๊กตาทองด้วย ออสการ์ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อตั๋วหนังก่อนนะครับ แล้วก็ป๊อปคอร์นด้วยนะ เป็นการดูหนังคนเดียวที่แต่งชุดอุบาทมาก <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดิ ชุดสวยมาก เรื่องนี้เรื่องนี้ที่จะมาดู เจอฟิกเกอร์บัซไลเยียร์ด้วย อันนี้ไม่ใช่ของทามาชินะครับ อันนี้ของโรงหนัง เอส เอฟ เป็นคลิปแห่งการบ้าฟิกเกอร์ อันนี้ก็ฟิกเกอร์ อันนี้ก็ฟิกเกอร์ แยกฟิกเกอร์กับรูปปั้นไม่ออกแล้วตอนนี้ ฟิกเกอร์ถ่ายหนัง ไปดูหนังก่อนนะครับ ชื่อหนังว่าโมเบียว สำหรับคนเบียวโดยเฉพาะไปแล้ว เมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาตกใจตัวเองแล้วมีคนอื่นมาตกใจผมต่อตอนนี้อยู่ในโรงหนังนะครับเมื่อกี้ดูหนังมาโมเบียว <laughs> สนุกมากมันมากเพราะว่าคนเบียวน่ะเป็นคนกลุ่มน้อยที่ต้องสู้กับคนกลุ่มใหญ่ ตอนนี้อยู่ที่ร้านชาบูตันนะครับก็แบตมันแบตกล้องเหมือนมันลดไปเยอะแล้วก็จะหมดแล้วนะครับสั่งอันนี้มากินนะครับแล้วเดี๋ยวกินมื้อนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูที่ร้านร้านทามาชิเนี่ยคนยังเยอะอยู่ไหมนะ เส้นซากุระด้วยสีชมพูครับ กลับมาชั้นสองโซนลอนดอนอีกครั้งนะครับ นี่ตู้กระชับปอง เฮ้ยสีเหมือนเลย ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงเย็นแล้วนะครับ กินเหนื่อยเลยเมื่อกี้ปากเลอะไปหมด ถึงแล้วครับโซนลอนดอนเฮ้ย ที่ร้านก็คนน้อยลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอมีอยู่นะครับ มาถามอาจารย์โกโจอีกรอบดีกว่าว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้ป้ายนั้นเนี่ยป้ายที่ เอ็ม บี เค เนี่ยผมจะไปดีไหม ไปดีไหมครับ ไม่ได้ เออชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เหมือนในอนิเมะนะครับผมก็วาร์ปด้วยไปรษณีย์ไม่ได้ก็ต้องนั่งรถ บี ที เอส ไปแบบนี้เลย อายคนมากคนมองตึม โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า เอ็ม บี เค แล้วนะครับ ก็มีป้ายใหญ่อยู่ข้างหลังเป็นจอยักษ์นะครับ ก็ต้องรอเวลาให้มันรันมาถึงป้ายที่เป็นจูจูสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารเฮ้ยนี่ยังเป็นแบบ บี เอ็น เค สี่สิบแปด เป็นวันเกิดของแก้วนะครับ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาจริง มาจริง มาจริง ยี่สิบสามมิถุนาหกห้ามาแล้วจูจูสึไคเซ็นเป็นป้ายแบบป้ายแบบไม่ขยับเลยนะครับ <laughs> ในที่สุดก็เจอแล้วโหนั่งรอตั้งนานแล้วแบบร้อนมาก อย่าลืมคอมเมนต์ไลค์แชร์แล้วกด subscribe แล้วก็ลืมเราชนกลุ่มน้อยข้างอนิเมะต้องสู้กับคนส่วนใหญ่ให้ได้ <laughs>